นักธุรกิจสาวไฟแรง โช โช คิน เมซาน เจ้าของธุรกิจขายส่งชุดไทยพื้นเมือง และจัดจำหน่ายสินค้าประเภทเครื่องมือสื่อสาร ภายใต้บริษัทโชสมาร์ทเซ็นเตอร์จำกัด คว้ารางวัลด้านผู้บริหารแห่งปี CEO Thailand Award สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา สมัชชานักจัดรายการข่าว วิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ในโครงการยกย่องและสรรสร้างผู้บริหารที่ดีและเป็นแบบตัวอย่าง ขับเคลื่อนเพื่อความเข้มแข็งของประเทศ จัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีด้านการบริหารธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่น เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจและเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจการอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปได้นำไปปฏิบัติตาม กับรางวัล ซี อี โอ Thailand Award สองพันยี่สิบสาม ผู้บริหารแห่งปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สิบสอง
ชื่อชื่อโชโชคินเมชานนะคะ เป็นประธานบริษัทโชสมาร์ทเซ็นเตอร์ค่ะ รับรางวัล ซี อี โอ เด่น รู้สึกว่าภาคภูมิใจค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีพนักงานแล้วก็กรรมการผู้จัดการต่างๆ ก็ไม่ได้รางวัลนี้เหมือนกัน ต้องขอบคุณทีมงานแล้วก็พนักงานบริษัททุกคนด้วยค่ะ เป็นเสื้อผ้าไทยใหญ่นะคะ นำเข้าส่งออกเสื้อผ้าไทยใหญ่ แล้วก็มีการบูชาเครื่องรางก็คือองค์พญาครุฑนะคะ ในนี้ก็นำมาด้วยนะคะ แล้วก็มีการขาย เครื่องมือสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ชื่อก็เลยชื่อบริษัทว่าโช สมาร์ท สมาร์ทเนี่ยก็หมายถึงโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็เซ็นเตอร์เป็นศูนย์รวมการขาย เครื่องมือถือสื่อสาร แล้วก็เครื่องรางของขลัง แล้วก็เป็นเครื่องสำอางด้วยค่ะ รวมทั้งเครื่องสำอางด้วย
ก็คือครบวงจรเลย
ครบวงจรเลยค่ะ เกิดจากความศรัทธาของลูกค้าค่ะ ลูกค้าเนี่ยมีความรักในวัฒนธรรมการใส่ชุดไทยใหญ่ ลูกค้ามีการศรัทธาในองค์พญาครุฑ และลูกค้าต้องการเครื่องสำอางที่ราคาจับต้องได้และ พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปด้วยกันอย่างนี้นะคะ เปิดมานานแล้วค่ะ เปิดมาได้สี่ปีค่ะ ห้าปีค่ะ ก็ feedback เนี่ย ลูกค้าเยอะมากๆ เยอะจนตอบไม่ทัน ตอบไม่ทัน แพ็คไม่ทันนะคะ ก็มีอาจจะมีผิดพลาดบ้าง แต่เรา อยู่ภายใต้ ความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ แล้วก็การทำงานอย่างตรงไปตรงมานะคะ เพื่อที่ให้ผลประโยชน์ตกกับลูกค้า ลูกค้า happy แม่ค้าก็ happy ค่ะ ตัวแทนจำหน่ายนะคะ จะมีในส่วนของเราขายส่งแล้วก็มีลูกค้ารับ รับไปนะคะ รับจากเราไปเพื่อที่จะไปขายปลีกอีกทีนึงอย่างนี้ค่ะ ในส่วนของเสื้อผ้าไทยใหญ่นะคะ เพราะเราจะมีโรงงานด้วยตัวเอง แบรนด์การในในเรื่องของการตลาดมีทีมงานวางแผนไว้แล้วนะคะ แล้วก็ ในส่วนในส่วนนี้ก็คงจะมีการ ใน ทุกสื่อค่ะ ออกทางทุกสื่อไม่ว่าจะเป็น แพลตแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แล้วก็ ทางช่องทีวีต่างๆ คือจะจะกระจายประชาสัมพันธ์ให้ครบค่ะโชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะเป็นเพจ เพจ ชื่อโชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อินสตาแกรมก็โชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะ หรือใน TikTok ก็โชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะ ถ้าติดต่อ ซื้อของให้โอนเงินเข้าบริษัทเท่านั้นนะคะ โอนเงินเข้าบริษัทเท่านั้นชื่อบัญชีบริษัทชื่อโชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะ ถ้าไม่ใช่ ก็อยากให้ลูกค้าระวัง เรื่องของการซื้อขายออนไลน์ด้วยค่ะ
เพราะช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะ
ใช่ค่ะ ถ้าโอนเงินเข้าบริษัทโชว์สมาร์ทเซ็นเตอร์ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ